Thailand.
Christina, we request you please crown us.
New Miss World and in Thailand.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยครับ ผมแอดนิวบ๊ะบ๊ะ โอปอสุชาตาช่วงสี่ครับ สาวไทยของเราครับ สร้างประวัติศาสตร์ให้ประเทศไทยด้วยการคว้ามงกุฎ Miss World สองพันยี่สิบห้า เป็นครั้งแรกของชาติครับ ในการประกวดครั้งที่ก็การประกวด Miss World สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง จัดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ณ ศูนย์แสดงสินค้าไฮเทค เมืองไฮเดราบัด รัฐเตลังกานา ประเทศอินเดีย โดยมีผู้เข้าร่วมประกวดจาก หนึ่งร้อยแปด ประเทศทั่วโลกครับ โดยการประกวดรอบ final นี้ครับ แบ่งเป็น ห้ารอบด้วยกันครับ รอบที่หนึ่งครับ เป็นการประกาศผู้เข้ารอบ top สี่สิบ ครับ เป็นผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจากรอบ Fast Track Top Model Talent วี วา Sport และคะแนนรวมจากกรรมการครับ เป็นครั้งแรกที่ประกาศ top สี่สิบ อย่างเป็นทางการบนเวทีรอบ final ครับ รอบที่สองครับ Interview Segment สัมภาษณ์บนเวทีครับ
Evening, ladies and gentlemen.
ผู้เข้ารอบจะได้
To the question, to me, I
พูดต่อหน้าผู้ชมและกรรมการเกี่ยว กับแรงบันดาลใจความฝัน
see this as like
หรือหัวข้อที่ เตรียม ไว้เป็นการแสดงความคิดทัศนคติและ
when you're taking care of a garden,
เสน่ห์เฉพาะตัวครับซึ่งโอปอครับก็ได้
everyone can water the plants,
รับคำชื่นชมเป็น
but in order to make a beautiful and long-lasting garden, you need some
อย่างมากในรอบนี้ด้วยความสงบนิ่งและ ฉลาดลึกครับรอบที่สามครับ Evening Gown ลาวครับ ผู้เข้ารอบจะเดินบนเวทีในชุดราตรีที่ออกแบบพิเศษครับ วัดจากบุคลิกความสง่างามท่วงท่าและการควบคุมตัวบนเวทีครับ เป็นรอบที่สื่อทั่วโลกครับ รอดูและถ่ายภาพไวมากที่สุดครับต่อรอบที่สี่ครับ ประกาศ top แปดครับ หลังจากรวมคะแนนจากรอบก่อนหน้าครับ ผู้เข้ารอบ แปด คนสุดท้ายจะเข้าสู่รอบตอบคำถามสำคัญครับ และรอบ final ครับ คิว แอนด์ เอ ครับ ตอบคำถามสุดท้ายครับ
Congratulations, and uh,
คำถามสำหรับปี
you all are looking gorgeous.
สองพันยี่สิบห้า ครับ คือครับความจริงและความรับผิด
Well done.
ชอบส่วนบุคคลในการเล่าเรื่องมีความ
So my question is,
สำคัญอย่างไรครับ
what has this journey taught you
และคำตอบของโอปอครับ ได้ตอบว่า
about truth?
ขอบคุณมากๆสำหรับคำถามนี้ค่ะ
Thank you so much for the question.
การยืนอยู่ตรงนี้ใน
And being here is the greatest opportunity I could ever have in life.
วันนี้คือเกียรติ สูงสุดในชีวิตของ ฉันหนึ่งใน บทเรียนที่ลึกซึ้ง ที่สุดที่ฉันได้รับจากการอยู่บนเวที
And one thing that I learned
Miss World คือความรับผิดชอบที่เรามี
being here at the Miss World
ในการกำหนดวิธีที่ความจริงถูกถ่ายทอดการกระทำที่สำคัญที่สุด
is the responsibility of how truth is perceived.
ของฉันและผู้เข้า
And I think that
ประกวดทุกคนสามารถ
one big thing that we can do here, me and all the girls, including everyone here in the hall,
ทำได้คือการเป็นแบบอย่าง บุคคลที่ผู้ อื่นสามารถมองขึ้นไปหาได้ฉันเชื่อ
is being the person who all of the people in our lives look on us in their actions.
เสมอว่าไม่ว่า เราจะเป็นใคร อายุเท่าไหร่หรือมี บทบาทอะไรในชีวิต จะมีใครบางคนมองขึ้นมาหาเราเสมอ
That is the best thing we can do to the people around us and in our world.
อาจจะเป็นเด็ก คนรู้จักหรือแม้แต่ พ่อแม่ของเราเอง
Thank you so much.
และผู้ชนะคว้ามง Miss World ไปครองครับ ก็คือโอปอลสุชาตาช่วงศรีจากประเทศไทยครับ
Thailand.
สาวใต้สาวภูเก็ตของเรานั่นเองครับ ตบมือสิครับ รออะไรนะครับ ก็ต้องบอกว่าสมมงมากๆครับ มงที่รอคอยมากกว่า เจ็ดสิบสอง ปีครับ ในที่สุดก็เป็นสาวใต้ของเราครับที่คว้ามงให้กับประเทศไทยไปครองได้ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นที่ยอมรับแบบไม่มีข้อคัดค้านจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวโลกชาวต่างชาติเอเชียยุโรปอเมริกาใต้แอฟริกาใต้ครับ
Ethiopia, congratulations.
ต่างก็เห็น ด้วยครับสำหรับการม
You are our second position winner.
งของสาวไทยสาวโอปอของเรานะครับ ก็หลังจากที่นางครับชวดมงได้รองอันดับ สาม ใน การประกวด
Well, we offer congratulations
Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ปีนั้นครับ
to Ethiopia on being runner-up.
ต้องเรียกได้ว่าปีนั้นนางก็ทำได้ดีแล้วครับ ปีนี้ครับใน Miss World ครับ นางกลับมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เต็มเปี่ยมและความมั่นใจอันเหลือล้นจริงๆครับ
Now, Krystyna Pyszkova
ตอนคว้ามงครับเพื่อนๆนางงามก็ต่างยินดีกับโอปอครับ
will put the sash
ไม่มีจิกหัวหยิกกันนะครับ
on our new Miss World.
แล้วโอปอสมมงจริงๆครับ เพื่อนๆต่างก็ยอมรับในตัวสาวไทยคนนี้ครับเอาละครับ
And in time-honored tradition,
ก็ไปฟังคอมเมนต์นานาชาติต่อโอ ปอสุชาตาช่วงสี่กันได้เลย
take her to the throne,
ครับมากันที่ความคิดเห็นท่านแรกครับ
ready for crown.
กล่าวว่าเมื่อเธอมาถึงสนามบินเพื่อร่วมการแข่งขัน Miss World ฉันก็ขอต้อนรับเธอสู่อินเดีย และในที่สุดเธอก็ชนะ ขอแสดงความยินดีด้วยรักประเทศไทยจากอินเดีย คอมเมนต์ต่อมาครับ เธอฉลาดสง่างามและสวยจากภายในอย่างแท้จริง คอมเมนต์ต่อมาครับ มงกุฎตกเป็นของประเทศไทย ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะอันน่าทึ่งนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ คิดว่าชุดและการแต่งหน้าของเธอทำให้เธอดูโดดเด่น ไม่ว่าคำตอบสุดท้ายจะเป็นอย่างไร ก็ยินดีด้วยคุณไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาครับ ชัยชนะของคุณสะท้อนถึงจิตวิญญาณอันงดงามของคุณ คุณเป็นแบบอย่างที่ดีจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ จากคำตอบสุดท้าย เอธิโอเปียรั้งอันดับหนึ่ง แต่เมื่อพิจารณาจากผลงานโดยรวม ความโดดเด่น ความสวยงามในช่วงเวลาของการแข่งขันแล้ว ไทยคือผู้สมควรได้รับมงกุฎสีน้ำเงินของ Miss World สองพันยี่สิบห้า อย่างแท้จริง คอมเมนต์ต่อมาครับ สมควรแล้วที่ประเทศไทยได้มง รักจากอินเดียฉันไม่รู้ว่าทำไมทุกครั้งที่เห็นจูเลียผู้ก่อตั้ง Miss World ฉันรู้สึกตื่นเต้นใจ เธอเป็นคนที่บริสุทธิ์และใจดีที่สุดในโลก เหมือนกับไดอาน่า และเธอมักจะเลือกผู้ชนะที่สง่างาม มีศักดิ์ศรีและสง่างามเสมอ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไทยแลนด์สมควรได้รับมงตั้งแต่เริ่มต้น เธอคือราชินีที่ฉันชอบที่สุด รักมากมายจากอินเดีย คอมเมนต์ต่อมาครับ ในที่สุดราชินีนางฟ้าของฉันก็คว้ามงกุฎไปครองแล้ว Miss World ตาสวยมากคอมเมนต์ต่อไปครับ ไทยแลนด์คู่ควรกับตำแหน่งอย่างน้อยเธอก็ไม่ยอมแพ้ เธอโดนปล้นมงที่ Miss Universe แปลกที่พวกเขาไม่ให้เธออยู่ใน top สาม เธอทำได้ดีมากสาวงามจากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ ใน Miss Universe ไทย เธอเคยตอบคำถามได้ดีกว่านี้ คำตอบของผู้เข้าประกวดทุกคนดูเหมือนจะเป็นสุนทรพจน์มากกว่าคำตอบ อย่างไรก็ตามรู้สึกดีที่ไทยชนะ อย่างไรก็ตามไทยควรได้อันดับที่สองใน Miss Universe เช่นกัน คอมเมนต์ต่อไปครับคำถามของกรรมการไม่ยุติธรรม คำถามเข้าใจยากจัง คอมเมนต์ต่อมาครับ ชัยชนะอันยิ่งใหญ่สำหรับคุณ Miss Thailand World Miss โอปอสุชาตา รูปลักษณ์ของคุณสวยงามมาก ฉันยังสังเกตได้ว่าคำตอบของคุณดูเหมือนจะมุ่งตรงมาจากใจและจิตวิญญาณของคุณ และแน่นอนว่าจะผลักดันให้คุณยืนอยู่ต่อหน้าผู้เข้ารอบสุดท้ายคนอื่นๆ หวังว่าคุณจะมีส่วนสนับสนุนความทุ่มเทและความตั้งใจของคุณอย่างเต็มที่เพื่อให้บรรลุโครงการโอปอ for her อย่างเต็มที่ เพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทั่วประเทศไทยและก็ทั่วโลกขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับความสำเร็จของคุณและขอขอบคุณทีมงานทุกคนของคุณโดยเฉพาะแม่ปุ๋ยที่มีส่วนร่วมในงานเสริมสวยของคุณด้วยความทุ่มเทฉันเชื่อว่าในที่สุดคุณก็ทำได้ประเทศไทยหลังจากใช้เวลา เจ็ดสิบสอง ปีในการแข่งขันขอแสดงความยินดีและชื่นชมจากใจจริงขอให้คุณและประเทศไทยโชคดีฉันรักคุณคอมเมนต์ต่อมาครับคนไทยรักสมุนไพรเลยคิดว่าโอปอก็มีสวนสมุนไพรเธอชอบทำสวนคอมเมนต์ต่อมาครับฉันไม่ชอบการประกวดครั้งนี้เพราะว่านอกจากมิสไทยแลนด์แล้วผู้เข้าประกวดคนอื่นๆที่เข้ารอบสี่คนสุดท้ายก็ไม่ได้แข็งแกร่งกว่าสาวที่เข้ารอบสี่คนสุดท้ายอย่างฟิลิปปินส์ซึ่งอาจจะแข็งแกร่งเป็นอันดับสองก็เป็นได้นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงเกลียดและไม่ค่อยดูการประกวดโง่ๆนี้เลยคอมเมนต์ต่อไปครับฉันเป็นคนฟิลิปปินส์แต่ประเทศไทยเป็นผู้อยู่รอดคนสุดท้ายเธอทำเต็มที่พูดจาฉะฉานพูดจาชัดเจนและเตรียมตัวมาอย่างดีนั่นคือแก่นแท้ของการคว้าตำแหน่งมิสฟิลิปปินส์ตอบคำถามดีกว่าไทยมากแต่ไทยชนะได้มิสทำอาหารอีกคนแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับสมควรได้เป็นแชมป์จริงๆเราควรภูมิใจเพราะผู้เข้าแข่งขันจากเอเชียก็สามารถแข่งขันได้เช่นกันภูมิใจที่อินโดนีเซียเข้าท็อปสิบได้และคอมเมนต์สุดท้ายครับมิสเวิลด์ปีนี้สวยและมีเสน่ห์มากบุคลิกของเธอก็น่าชื่นชมและเธอคู่ควรกับมงกุฎทุกประการจริงๆการได้เห็นเธอไม่แต่งหน้าเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากเพราะเธอสวยสะกดทุกสายตาด้วยรอยยิ้มที่สดใสของเธอฉันชอบเธอมากๆก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์ชาวโลกนะฮะต่อ Miss World ที่คนไทยโอปอลสุชาตานะครับได้คว้ามงไปนะครับถ้ามีเรื่องราวไวรัลเกี่ยวกับประเทศไทยอีกแอดก็จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังกันครับเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดมินนิวบ๊ะบ๊ะต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ